ทีนี้ <clears throat> เราลองมาดูตัวอย่างที่ 2.27 นะครับ ก็คือ จงหาสมการอิงตัวแปรเสริม แล้วก็สมการสมมาตรของเส้นตรงครับ ซึ่งผ่านจุดลบ1 2 แล้วก็ 1 แล้วก็3ลบ2แล้วก็ 1 ไอ้ลบ1 2 แล้วก็ 1 นี่ก็คือค่า x ค่า y แล้วก็ค่า z ส่วนจุดแรกก็คืออยู่ที่จุดลบ1 2 1 ก็คือ x เท่ากับลบ1 y เท่ากับ 2 แล้วก็ z เท่ากับ 1 แล้วก็ จุดที่ 2 ก็คือ3ลบ2 1 ก็คือ x เท่ากับ 3 y เท่ากับลบ2แล้วก็ z เท่ากับ1ครับตรงนี้ก็คือ เขาให้เราหาสมการอิงตัวแปรเสริม แล้วก็สมการสมมาตรของเส้นตรงที่ผ่าน 2 จุดนี้ก็คือ ทีนี้วิธีทำนะครับเราก็ ต้องหาเวกเตอร์ v ซะก่อน เวกเตอร์ v ก็คือเป็นเวกเตอร์ที่มันบอกทิศทางของเส้นตรง L ไอเวกเตอร์ v ตัวนี้ก็คือเป็นเวกเตอร์ที่อยู่บนเส้นตรง L นั่นเอง แต่ว่าขนาดของเวกเตอร์ v เนี่ยมันจะเล็กกว่า เส้นตรง L ฉะนั้นบางทีเราอาจจะใช้เวกเตอร์ v เนี่ยเป็นตัวบอกทิศทางของเส้นตรง L ก็ได้นะครับฉะนั้น วิธีหาเวกเตอร์ v ก็ง่ายๆเลยก็คือในเมื่อโจทย์เขากำหนดจุดต้นและจุดปลายมาแล้วก็เอาจุดปลายลบจุดต้นแล้วก็ได้ค่าของเวกเตอร์ละในกรณีนี้ก็คือจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่จุดลบ1 2 1แล้วก็จุดปลายมันอยู่ที่จุด3ลบ2 1ฉะนั้นเราก็เอาปลายลบต้น จุดแรกเนี่ยก็คือ3ลบกับลบ1บังเอิญลบเจอลบมันก็เลยกลายเป็นบวก จุดที่2ก็คือลบ2ลบ2พอลบ2ลบ2มันก็เลยกลายเป็นลบ4ครับจุดที่3ก็คือ1ลบกับ1ก็กลายเป็น0ฉะนั้น เวกเตอร์ v เนี่ยมันก็คือ 4i ลบ 4j ส่วนที่พจน์ที่เป็นค่าของ k ในแนวองค์ประกอบในแนวแกน z ก็คือมันเป็น0นะครับ ฉะนั้น เส้นตรงนี้ก็คือมันวิ่งผ่านเฉพาะ องค์ประกอบ ที่อยู่ในแนวแกน x แล้วก็แกน y ก็คือบวก 4i แล้วก็ลบ 4j ครับ ทีนี้เวลาเราได้เวกเตอร์ v เสร็จแล้วค่าพารามิเตอร์ในเวกเตอร์ v เราก็สามารถที่จะใช้สมการที่ 2.25 ก็คือสมการ <coughs> นี้ เอาไปตั้งเป็น สมการครับของเส้นตรงได้ ฉะนั้นองค์ประกอบในแนวแกน x ก็คือ x บวก x x 0บวก at y ก็คือ y 0บวก vt แล้วก็ z 0 z เท่ากับ z 0บวก ct จากสมการที่ 2.25 นะครับ ก็คือ <coughs> x เท่ากับ x 0บวก at ฉะนั้นค่า a b c เนี่ยก็คือเอามาจากของเวกเตอร์ v ก็คือ ค่า a มีค่าเท่ากับ 4 ค่า b มีค่าเท่ากับลบ4ส่วนค่า c เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ0เพราะว่า ค่าองค์เวกเตอร์ v องค์ประกอบในแนวแกน z หรือค่า c มันไม่มี ฉะนั้นมันมีเหลือเป็นแค่ค่า a กับค่า b ส่วนจุดเริ่มต้นก็คือจุด x 0 y 0แล้วก็ z 0ก็คือ x 0ก็มีค่าเท่ากับลบ1 y 0ก็มีค่าเท่ากับ2แล้วก็ z 0มีค่าเท่ากับ1ฉะนั้นเอาไปแทนสมการที่ 2.25 ก็จะได้ สมการพื้นฐานมันก็คือ x เท่ากับ x 0บวก at แล้วก็แทน x 0ไปเท่ากับลบ1แล้วก็ a มีค่าเท่ากับ4ฉะนั้น สมการอิงตัวแปรเสริมของเส้นตรง L ก็คือในส่วนที่เป็น x ก็คือ x เท่ากับลบ1บวก ct ส่วน y เท่ากับ y 0บวก bt y 0ก็มีค่าเท่ากับ2 b ก็คือลบ4ฉะนั้นก็คือเท่ากับ y ก็เท่ากับ2ลบ 4t ส่วน z ครับ ส่วน z ก็เท่ากับ z 0บวก ct เพราะเอิญ c ตรงนี้มันเป็น0ไงเพราะว่าค่า c ของเวกเตอร์ v มันมีค่าเป็น0ฉะนั้นค่า z เลยมีค่าเท่ากับ1ครับฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสมการอิงตัวแปรเสริม <coughs> ของเส้นตรงที่ผ่านจุด2จุดนะครับก็อันนี้ เขียนว่า ส่วนประกอบ ในแนวแกน z ของเวกเตอร์ v เนี่ยมันเท่ากับ0ฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้สมการที่เท่าไหร่ 2.26 เนี่ยเอา ซึ่ง 2.26 เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น สมการสมมาตรของเส้นตรง L ก็เราสามารถที่จะเขียนสมการสมมาตรของเส้นตรง L ได้เท่ากับ x บวก1ส่วนที่4เท่ากับ y ลบ2ส่วนที่4แล้วก็ z เท่ากับ1ครับอันนี้ก็คือถ้าเขียนเป็นรูปก็จะรูปที่ 2.4 นี่ก็คือ ระนาบนี้ก็คือเป็นระนาบที่ z เท่ากับ1ส่วนระนาบนี้ก็คือเป็นระนาบ x บวก y เท่ากับ1ส่วนเส้นตรง L ก็คือผ่านจุด2จุดเนี่ยก็คือจุด3ลบ2แล้วก็1แล้วก็1 2 1ครับอันนี้คือเส้นตรง L ส่วนอันนี้คือเวกเตอร์ v เวกเตอร์ v คือ ตั้งแต่จุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ ก็ ง่ายๆไม่น่าจะมีอะไรนะครับ <coughs> ก็อันนี้คือรูป 2.4 ก็คือเป็นรูปของตัวอย่างที่ 2.27 นะครับ